มาดูท่อนโซโล่กลางครับ เพลงนี้อยู่ใน key G minor ครับเริ่มต้นด้วยสาย 2 ช่องที่ 11 3 ครั้ง 8 2 ครั้ง 6 2 ครั้ง แล้วก็เลี้ยงเสียง ต่อไปก็เป็นช่องที่ 13 3 ครั้ง 10 8แล้วมา ทาบคอร์ด B flat ช่องที่ 3 สาย 4 สาย 3 สาย 2 ช่องที่ 3 และขึ้นมา สาย 5 ช่องที่ 3 hammer on มา 5 สาย 4 ช่องที่ 3 ขึ้นมาสาย 5 ช่องที่ 5 สไลด์ถอยหลังช่องที่ 3 จากนั้นก็ขึ้นมาสาย 6 ช่องที่ 1 3 สาย 5 เปล่า ช่องที่ 1 3 สาย 4 เปล่า ช่องที่ 3 ลงมาสาย 3 เปล่าแล้วก็ hammer on มาช่องที่ 3 ครับถิว hammer on pull off ประมาณนี้นะสาย 6 ช่องที่ 1 3 สาย 5 เปล่าช่องที่ 1 3 สาย 4 เปล่า ช่องที่ 3 สาย 3 เปล่า hammer on มา 3รูดแล้วก็มา E flat ตรงนี้ สาย 1 ช่องที่ 6 แล้ว pull off มา 3 ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 4 4 ชุดเนี่ย1 2 3 4 F แล้วก็มา A flat A flat ก็ช่องที่นิ้วก้อยช่องที่ 11 แล้วก็นิ้วชี้มาช่องที่ 8 แล้วสาย 2 ช่องที่ 9 4 ชุด แล้วก็นิ้วก้อยมาสาย 2 ช่องที่ 11 สาย 1 ช่องที่ 8 10 แล้วก็มาช่องที่ 17 แล้วก็มาดันขึ้นเสียง ทีนี้มันจะมีลาย synthesizer นะครับเวลาในคอนเสิร์ตจะเป็น อาจารย์ตุ้มวีระนะฮะจะเล่นลายเสียง synth ให้ตรงนี้ ก็จะเป็นนิ้วก้อยก็จะอยู่ช่องที่15ก็นิ้วชี้ก็จะทาบ1 2ช่องที่11เหมือนกัน4ชุด นิ้วชี้ก็จะทาบสาย1ที่2สาย2ช่องที่11ช่องที่11นะนิ้วก้อยก็จะมาใส่ช่องที่15แล้ว pull off F F ก็จะเป็นช่องที่17ก็นิ้วชี้ก็ทาบ1 2ช่องที่13 4จุด2 3พอมา A flat ก็จะขยับมาช่องที่16แล้วนิ้วก้อยก็จะมาเป็น ช่องที่20 4ชุด แล้วก็มา18 20 22นะครับ มันจะสวนทางกันตรงนี้ ครับที่ลายที่คุณอัศนีเขา ดันสาย1ช่องที่17ครึ่งเสียง โอเคนะครับ